บุกไม่ได้ครับบุกไม่ได้ครับบุกไม่ได้ประตูนะฮะ เจอ counter attack ครับลูกนี้แล้วแหม่เลยยิ่ง จังหวะ set play ขึ้นมานี่เสียบอลกลางทางอาครับตรงนี้ เป็นทางด้านเจ้าต้อมครับลูกที่สองจะมาได้ไหมจับพยานและเป็นแกนด้วยขวา โดนดักไว้ครับจังหวะนี้ อย่างอยู่ที่ทางด้านเจ้านิวครับมาลูกนี้นุกนิก นุกนิกขยับออกซ้ายครับยังติดทางด้านทางใดแต่ที่พึ่ง
ตั้มตั้มตั้ม
ตีบอลด้วยขวาครับผู้กองภูมิลูกนี้มาจังหวะพลิกตัวครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หาคู่หาคู่หาคู่หน่อยหาคู่หน่อยเฮ้ย
speed ไม่ไม่ดีครับผู้กองภูมิ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมาเลยตั้มมา
อย่างอยู่ที่ทางด้านเส้นครับให้มาจังหวะนี้ครับผู้กอง ขยับย้อนขึ้นมาครับ ลูกนี้ดึงครับแล้วให้ไม่ได้ครับฝากเข้ากลางมาท็อปเชิดเกียรติชมลื่นครับหักข้อย้อนไปทางเดิม เจ้านิว
เฮ้ยล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยเฮ้ยล็อกเลยเฮ้ย
ดึงครับโดนทางด้านผู้กองดักไว้ครับและเจ้าแหวกเข้ามาผู้ตัดสินเป่าลูกนี้ฟาวครับ
จาน
จังหวะจะเข้ามาครับโดนมือผลักไว้ครับแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าฟาวเขาให้เป็น
กระแพงกระแพงกระแพงหน่อยกระแพงหน่อย
obstruction ครับ
อย่าว่างหาคู่หาคู่อย่าว่างหาคู่เลย
เป็นทางด้านรวมเพื่อนน้ำสุขครับได้ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ อยู่ที่บอลครับเป็นทางด้านเจ้านุกนิกครับ สัญญาณนกหวีดมาครับนุกนิก นุกนิกยัดเลยครับเตะครับแล้วลูกนี้ด้านในเตะอัดนะบอลออกหลัง
สวยช้าเลยช้าเลยตูนช้าช้า
โอ้โหด้านในในที่พึ่งครับลูกนี้ครับเกือบไปฮะ อย่างอยู่ที่ทางด้านเจ้าตูนครับ ขยับมาที่ทางด้าน ต้อมพรเทพ
ไปบูมาไปบูมาพี่สวยพี่
ขยับย้อนคืนมาครับลูกนี้แบงค์สารดินเปลี่ยนแกนขวา
หน้าพี่หน้าได้พี่
อย่างนี้ทางด้านผู้กองภูมิครับไล่เส้นมาจังหวะนี้สาธิตเจอทางด้านจ่าบอลเอาแล้วครับมีสาธิตสะบัดมาได้ยัดเข้าในโอ้โห
สวยไป
ลูกนี้ครับ โอ้มาครับตัวลอยเลยฮะ โอ้โหมาครับฟาวครับฟาวฮะ obstruction นะของแท้ นะครับกีดขวางการเล่นนะฮะแต่ผ่านมาแล้วนะ บอลผ่านแต่คนไม่ผ่าน เอาละเว้ยฝั่งนู้นก็มีทำคิกสองคนเลยนะ เอาเป็นฟรีคิกครับระหว่างนี้ครับตายเป็นด้านตั้มนะ ศักดาอินทโชติ สายโค้งครับตั้มโอ้ โห เสียของ
ยิงไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ตรงนี้เสียของครับตั้มศักดานะฮะ ตั้มศักดาอินทโชติครับ ยิงลูกนี้ยังเขินเลยนะ
ครับ ไม่มี
ไปต่อครับยังอยู่ที่ทางด้านโรเบิร์ตสุขครับวางขึ้นมาครับหมงสกัดทิ้งออกมาครับด้านในแต่ที่พึ่ง ยืนดีมากนะผมชอบมากเลยนะด้านใน เซนเตอร์โคตรดีเลย ใช้ความเก่าให้เป็นประโยชน์เขานั้นด้านในแต่ที่พึ่งครับ บาสหรัฐเกียร์อีกครั้งหนึ่ง ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แต่เป็นทุ่มกับอาร์ต สกรีนให้ครับตรงนี้อาร์ตอาร์ตทุ่มไกลเลย เจอกระแทกครับจังหวะนี้ด้านใน เคลียร์ออกมาครับแดนกลางเอาแล้วครับสาธิตตัดได้ครับจรวดทางเรียบสาธิตเหลี่ยมนี้ครับเสียไปแล้วครับอาจะโดนตัดบอลได้จะโต้กลับเร็วได้เปล่าลูกนี้ขยับเข้ากลางมา เก็บที่ทางด้านแดนกลางครับเจ้านิกนิกมาให้ท็อป
มาไทยมาที่มาไปไปไปตามเลยตามไปไปไป
ย้อนหลัง ขยับมาแล้วครับทางด้านตั้มสักดาอินทโชติเปลี่ยนแกนเข้ากลางมาท็อปเชิดเอาไปด้านซ้ายมาครับเพชรนกรแล้วก็ต้อมแปะลูกนี้ยังติดครับ
สวยไปไป
ต้อมครั้งหนึ่งโอ้ขาอ่อนครับต้อมมันโผ
<laughs>
โอ้โหอาครับลูกนี้ไปแล้วครับอาร์ต ขยับนี่ทางด้านท็อปเชิดเกียรติชมลื่นครับ ขยับไปขวา เปลี่ยนแกนครับลูกนี้เจ้าตะ ขยับขึ้นมาครับอยู่ที่ทางด้านในเส้นของซ้ายครับ นุกดิก ขยับเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวาครับจับบอลหนึ่งจังหวะครับเจ้าตะ แล้วเบิ้ลบอลขึ้นมาที่ทางด้านท็อปเชิดเกียรติครับชมลื่นย้อนไปครั้งหนึ่ง เอาแล้วครับลูกนี้ขยับแล้วล็อกใส่ขวาเลยครับ บอลลูกนี้โด่งข้ามคานไป
ไอ้ตูนช้าช้า
แต่ลูกเซฟเบรกขึ้นมาครับ
ตามตามดูว่าไอ้ตั้ม
จะได้ สาธิต
บูมบูมไปพี่ไปบูมไปพี่บูมไปพี่ไปพี่
สาธิตขยับย้อนคืนมาครับแบงค์ ด้านในไตที่พึ่งครับ
แบงค์ได้แบงค์ได้
ขยับเปลี่ยนแกนลูกขวาครับแบงค์สารดิน
หลังไปหลังไปนะ
ตั้มเล่นอะไรตั้มเล่นอะไรฮะขออนุญาต
โถ่ไอ้งามไส้เล่นลูกอะไรวะ ลูกอะไรเนี่ยเฮ้ย
แล้วเสียบอลมาลูกนี้ด้านในไตที่พึ่งเจอนุกนิกครับโอ้แม่ ไม่ได้ตั้งใจครับนี้ครับมือไปโดนหน้าทางด้านนุกนิก
เล่นยากทำไมวะ โอ้โห
ได้ปลาครับทางด้านทีเอฟซีครับ แต่ในไตที่พึ่งครับไปโดนแท็กจังหวะนี้